ในยุค Industry สี่จุดศูนย์ ระบบ เอ ไอ จะมาแทน Knowledge Worker Knowledge Worker ก็คือแรงงานที่มีฝีมือนะคะ ซึ่งการเกิดขึ้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นั้นเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับกระแสการเปลี่ยนแปลงใน ห้า ประเด็นค่ะ ประเด็นแรกในเรื่องของ Globalization Globalization แปลว่าโลกาภิวัตน์ ในยุคโลกาภิวัตน์นี้ โลกทั้งใบได้ถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ทำให้เกิด One World One Destiny ค่ะ และกระแสการเปลี่ยนแปลงอันที่สองนะคะ ก็คือ Digitization ค่ะ Digitization การเข้ามาสู่ยุค ดิจิทัลเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ ทำให้เกิด Anyone Anywhere และ Anytime ค่ะ และประเด็นการเปลี่ยนแปลงในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่อันนึงนะคะ ที่จะต้องพูดถึง นั่นก็คือ Urbanization ค่ะ Urbanization หมายถึงการขยายตัวของชุมชนเมืองค่ะ แน่นอนนะคะ เมื่อเมืองขยายก็นำมาซึ่งความเจริญต่างๆมากมายค่ะ และเมื่อความเจริญเกิดขึ้น ผู้คนก็เกิดความกินดีอยู่ดีนะคะ เศรษฐกิจก็ดีด้วย แต่สิ่งที่ตามมาก็คือความเสื่อมโทรมค่ะ ถ้าไม่สามารถวางแผนรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ ก็จะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเมกะสลัมค่ะ มันก็คือความเสื่อมโทรมขนาดใหญ่มากๆเลยทีเดียว วิธีการแก้ปัญหานะคะ เราก็จะแก้ปัญหาด้วยการทำให้เมืองนั้นกลายเป็น Smart City ค่ะ Smart City ก็คือเมืองที่ถูกควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ ระบบปัญญาประดิษฐ์ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ จนสามารถทำให้เราคาดการณ์ควบคุมให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกผู้คนที่อยู่ในเมืองได้ค่ะ กระแสการเปลี่ยนแปลงลำดับที่สี่นะคะ ก็คือ individualization ค่ะ individualization เรากำลังพูดถึงการที่คนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องการแสดงความเป็นปัจเจกมากขึ้น ความต้องการที่แสดงความเป็นตัวตนของตัวเอง ให้คนอื่นได้รับรู้ว่าเรามีตัวตนเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ และความเป็นปัจเจกของบุคคลสามารถเกิดขึ้นได้สองรูปแบบนะคะ นั่นก็คือ collective individual และ contra individual ค่ะ collective individual นั่นหมายถึงบุคคลที่อยากจะมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ทุกสิ่งให้งดงามนะคะ ส่วน contra individual นะคะ ก็คือบุคคลที่สนใจแต่ประโยชน์ของตนเองค่ะ ไม่ค่อยได้สนใจประโยชน์ของส่วนรวมสักเท่าไหร่ กระแสการเปลี่ยนแปลงลำดับที่ห้านะคะ ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ ก็คือ commonization ค่ะ Commonization ทำให้ทุกคนบนโลกใบนี้รู้สึกมีส่วนร่วมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น ประชาคมโลกจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปจัดการหรือว่าเข้าไปให้ความช่วยเหลือนั่นเองค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมด สรุปได้ว่า Industry สี่จุดศูนย์ ส่งผลต่อวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของเรา ทั้งวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีวิธีคิดของเรานะคะ ทำให้เราจะกลายเป็น One World One Destiny เมืองของเราจะกลายเป็น Smart City ซึ่งทำให้สิ่งที่กล่าวมานั้นมีจริง และไม่ได้มีเพียงแค่ในนิยายค่ะ